เป็นปลาหิมะเขาแยกซอสมาให้ อู้ข้างนอกเขาทอดมาจนกรอบเลย
โอเคเขา
อันนี้มันจะเหมือนพวกแบบปลาซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขอบคุณมาก ซีอิ๊วไม่ใช่ธรรมดา
เป็นจีนเนาะต้องเป็นซีอิ๊วจีน
ใช่ใช่ใช่
อืม
กินหมดเลย
อืมน่าอร่อยมาก
อืม
อืม
เห็นไหมอันนี้อร่อยที่เขาซีอิ๊ว
อืม
ซีอิ๊วแม่บอกเดียวไม่ใช่ธรรมดา
ซีอิ๊วพอดีมากเลยครับเค็มนิดๆหอมหอม
นี่น้ำจิ้มอร่อย อืม
ปลาเขาทอดข้างนอกจนกรอบแบบกรอบมากแต่ตรงกลางยังแบบนุ่มอยู่แล้วก็มีความฉ่ำไม่แห้งเลยไม่ติดหวานด้วย
อืม ทอดไม่ไม่ค่อยหลันเท่าไหร่อ่ะพอดีพอดี
อือแล้วตรงหนังเนี่ย ดีมากพอมันซึมน้ำตัวซีอิ๊วเข้าไปนะ ฟินแม่รู้ไหมนี่เขาเรียกอะไรปอเปี๊ยะรู้จักไหมนี่น่าจะเป็นสไตล์จีนนะครับ
อืม อืม
อือหือเสียง
ข้าวปลาหอมมากเลยหอมที่ที่เขากระเทียม
อืม
ข้าวนี่ข้าวผัดไม่จะไม่จะทำง่ายนะอันนี้ข้าวข้าวทำได้ดีมากเลย
เป็นปลาแห้งด้วยแม่ที่กรอบๆอ่ะ อันนี้อร่อยมากปอเปี๊ยะคือกุ้งแน่นๆมันแก้วเห็ดหอมแล้วมันกลิ่นมันแบบหอมกลิ่นพริกไทยทอด เอ๊ไม่มีอะไรพระกระโดดกำแพง
อ๋อโอเค อืมหอมมากเลย
มันจะเป็นวัตถุดิบแบบชั้นเลิศของแบบจีนดูดีมากเลยแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้กระเพาะปลานะ
แล้วเขาเคี่ยวซุปดูสิ body แบบมี body ในซุปอย่างดี
เออ มีทุกอย่างเลยอันนี้อันนี้อ่ะ
บำรุงร่างกายแม่ก็จะสวย สองพัน ปีแบบนี้ตลอดไป
โอ้ยขอบคุณมาก
เป่าฮื้อให้มาทั้งตัวนะครับไม่มีการสไลด์มาบางๆให้มาแบบนี้เลย
อร่อย แต่อันนี้กินแล้วสุขภาพดีนะ
อืม อืมเป็นรสแบบกลมกล่อมนวลนวลหอมหอมกลิ่นเครื่องยาจีนกำลังดี
เรากินถ้วยเห็นเด็กๆนะแต่ทำยากนะกว่าจะตุ๋นได้
ใช้เวลาใช้เวลา
อืมใช่
เยื่อไผ่นะครับ
อืม ตุ๋นยากมากเลยอันนี้อ่ะ
ข้างใต้จะมีเป็นข้าวเหนียวเผือกนี่บอกเลยว่าเนียนแล้วมันจะมีเค็มมาตัดนิดๆอร่อยมาก
อันนี้ดีมากนะเพราะว่าเขาไม่หวานมาก
อืมเผือกอร่อยมาก
ของหวานตรงนี้สำคัญที่สุดอย่าเล่นหวานเกินไป
อืม
ถ้ารู้จักไม่รู้จักด้านนี้อ่ะห้าปีก่อนสถานทูตอิตาลีสวิสแลนด์เดือนหนึ่งจะกินข้าวครั้งหนึ่งถ้ารู้จักห้าปีก่อนนะเขาจะเลี้ยงอะไรฉันต้องให้ก็มานี่
อืม นี่เป็นไงก็ตอนนี้อ่ะตอนนี้อ่ะพามาได้นะ
ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาเพิ่นเนี่ยแบบเขาทันทูทันทูเพราะว่าสามปีเขาก็กลับแล้ว
อ๋อ
อยู่เมืองไทยสามปีเขาก็กลับเสียใจก็ไม่มีเพื่อนเหงาใช่
เหงาเลยใช่ไหมเหงา ผมเป็นเพื่อนแม่ได้ไหมครับ เป็นเพื่อน
นี่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นเพื่อนคุณก็มาเองได้เลย กินอันนี้ให้หมด
ไล่ครับ ไล่ครับคุณแม่ สนุกสนานมากนะครับผมใครอยากมาทานร้านรื่นรสภัตตาคารก็มากันได้โครงการบางกอกสแควร์พระรามสามนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองครึ่งแล้วก็มีรอบเย็นก็คือห้าโมงส่วนเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะครับก็เปิดยาวเลยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครึ่งนะครับยังไงโทรมาสอบถามมาจองโต๊ะเพราะเขามีทั้งเป็นโซนห้อง private นะครับเผื่อใครจะมากันเป็นกลุ่มแล้วก็อยากได้บรรยากาศ private ก็โทรมาจองได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ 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 สี่ นะครับผมก็